และในวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 3 แล้วค่ะของการเรียนรู้ปฏิบัติและฝึกตนของน้องๆเยาวชนรากแก้วก่อนที่จะเข้าพิธีบวชวันนี้น้องๆจะมีภารกิจอะไรที่จะต้องเรียนรู้และปฏิบัติกันบ้างนั้นไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
วันนี้ มีพี่ๆใจดีพี่ๆใจดีรู้ว่ามีเด็กๆมาหลายคนแล้วมีพระอาจารย์อยู่3รูปก็เลยอาสามา ช่วยสอนทำอาหารเพื่อให้เราทำอาหารร่วมกันถวายพระอาจารย์วันนี้มีพี่ๆจาก2คนนะครับคนแรกคือพี่มี่นะพี่มี่มานี่เด็กๆครับ มาทางนี้ลูกมาพี่มี่ลูก
เคยทานไข่คนไหม ไม่ใช่ไข่มนุษย์ คือไข่อะไรคน ถูกไหมคะใช่แล้วนะก็ขอจะคืออย่างนี้คุณแม่ก็อาจจะเคยทำให้ทานใช่ไหมครับนะคะแต่สิ่งที่สำคัญเพราะวันนี้จะมาสอนให้ทำอาหารที่มันมีสุขภาพทำให้สุขภาพดีขึ้นมานิดนึงคือไม่ใส่อะไรที่ อันนี้เป็นคีนัวเอาทีละอย่างนะเดี๋ยวขอแนะนำทางวัตถุดิบก่อนนะครับ แฮมถูกไหมปกติแฮมเนี่ยจะไม่ค่อยใช้สีนี้จะเป็นแฮมที่มันใส่แพ็คมาแล้วมีน้ำติดอยู่อยากจะใช้แฮมที่มันแห้งคืออบออกแล้วเอาออกมาเลยซื้อได้นะคะมะเขือเทศ หัวหอม อันนี้อะไรพริกหยวกอันนี้อะไรถูกต้องหวานก็ได้อะโวคาโดโอ้ยอันนี้วิตามินเยอะมาก A B C มีครบหมดเลยนะคะหมดเลยแล้วอันนี้คือแฮมนะคะอันนี้คือชีส jack cheese jack cheese ทำไมชื่อ jack cheese เพราะว่า อันนี้เขาจะใส่พวกพริกนิดหนึ่งอันนั้นละโอเคจบผัก อันนี้คือคีนัวคีนัวคืออะไรใครรู้จักบ้าง คีนัวจะให้ดูนะ คีนัวเป็นเมล็ดอย่างนี้นะคะเขาเรียกว่าไม่ใช่ขี้วัวนะคีนัว นี่เขาเรียกว่า superfood superfood เนี่ยปลูกได้แต่เมืองไทยยังไม่ทราบปลูกได้ไหมอันนี้มาจากเปรูนะคะเป็นอาหารที่ มีวิตามินสูงมากอ้าวจับไปเลย เวลาหุงเหมือนข้าวออกมาเป็นแบบนี้แล้ววันนี้เราจะเอาไอ้เนี่ยใส่เข้าไปมีโปรตีนเยอะมากในนี้สำหรับคนเป็นเมล็ดพืชชนิดเดียวฟังนะที่มีโปรตีนเยอะเท่าเนื้อสัตว์เลยนะคะแต่ไม่มีไขมันมาก
คุณป้าครับอันนี้สามารถหยิบไปหุงได้เลยใช่ไหม
หยิบไปหุงได้เลยค่ะ เมล็ดคีนัว1ถ้วยต่อน้ำ2ถ้วยนะโอเคไข่ ฟังดีๆฟังดีๆฟังดีๆนี่มีประโยชน์
ไข่ออร์แกนิก
ไข่อะไร ออร์แกนิกแปลว่า
ไม่ใช่สาร
อะไรอีกไม่ฉีดอะไร
ไม่ใช่สารเคมี
เร่งโตฮอร์โมนถูกไหม
ไข่ดูธรรมชาติมากเลย
ธรรมชาติไหมมีฝ้าด้วยนะ อันนี้เมื่อเทใส่ไข่ไปแล้วใช่ไหมคะใส่นมไปอีกนิดนึงเพราะเราเพิ่มไข่นะคะใส่เกลือไปอีกนิดนึงไม่ต้องเยอะ เพราะเดี๋ยวเป็นความดันใส่ไหมใส่ไหม นิดนึงพอไปจบ
ป้าต้องใช้สับหมูจังเลยครับ
อะไรนะคะ
ป้าใช้สับ
น้ำมันเอาน้ำมันมะกอกก็ได้นะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เวลาคนก็ทำให้
ทั่ว
ทั่วก่อนนะคะมันจะได้ไม่ติดกระทะแต่กระทะนี้มันไม่ติดอยู่แล้วโอเคอันนี้ลงไปนิดนึง อ้าวลงไปแล้วอร่อยนะบอกก่อนหอมหน่อยนะหอม
หอมอร่อย หอมอร่อยเอาอีกอ่ะ
ชีส
เว้
โอเคจบ
เราก็ไม่ชอบกินผัก
โอเคนะอ้าวล่วงเลย ไม่เป็นไร ลงไปเลยนะครับ
ไข่คนเยอะมากครับ
เก็บดีๆครับเดี๋ยวเก็บดีๆครับ แป๊บเดียว เดี๋ยวจะแรปให้ดู นี่เรียนไปวันนี้เนี่ยไม่ต้องไปคิดว่าอะไรอยู่ในนั้นเพราะว่ามันออกมามันจะไม่ได้กลิ่นมันหรอก อะโวคาโดนะคะนี่นะของมีประโยชน์มากโอเคลงไปเลย
อะไรอะครับ
อะโวคาโด คนต่อมีประโยชน์จริงๆมีโอ้โหมีวิตามินเยอะมากนะคะทำให้ไม่อ้วนด้วยทำให้เพิ่ม ไขมันที่ดีลดไขมันที่ไม่ดี ชิมดูนะคะว่ามันเป็นยังไงมันเป็นข้าว มาจากเปรูอร่อยไหมใช้ได้
อร่อย
อร่อย นะ ถูก
กลายเป็นตัวอะไรนะ
เดี๋ยวใส่ผักเดี๋ยวใส่ผักอันนี้มาก่อนนะคีนัวนะคะคนหน่อยคีนัวเดี๋ยวให้ชิมว่าอร่อยไหม อ้าว
จะไปทำเองที่บ้านได้ไหม
ได้ มันง่ายๆเลยแค่คนๆ อ่ะ
ก็ไข่คนนะครับ scrambled egg ก่อนเนี่ย
ไข่คนใช่
ก็ทำใส่ธรรมดาก็ได้ไม่เห็นต้องไปทำใส่อะไรมากขนาดนั้นก็ได้
ใช่แต่ถ้าใส่มันก็ดีใช่ไหมครับ
ไม่อยากใส่เลยอ่ะ
ไม่อยากใส่เลยก็ไปทำธรรมดาแต่มันก็ไม่ได้ทานสารอาหารเลย
ไม่อยากใส่มะเขือเทศ
ป้าครับป้าครับแป้งนี้ทำมาจากอะไรบ้าง
เอาลองดูอันนี้เป็นแป้งสาลีแต่ใส่กับ มะเขือเทศที่ตากแห้งแล้วนะครับ โอเคไหมลองไหม ลองไหมจะใส่ก็ได้แต่ทำหกไปแล้วครึ่งหนึ่งเอาชีสเพิ่มหน่อย เอาดูนะดูนะว่าทำไงนะ โอเคทีนี้เราก็แรปนะครับ
อ๋อไอ้แบบนี้
ไอแบบนี้ ใครๆก็เคยทานใช่ไหมครับ ถูกไหม
แล้วก็ม้วน
แล้วก็หั่นทีนี้ก็เอาแกะนี้ให้ป้าหน่อยแกะนี้ออกมาหน่อยระวังนะระวังนะ
อินเดียเลยอ่ะ
ขอแผ่นเดียว แกะแล้วขอแผ่นเดียวได้ไหม
ไอ้พวกเคบับอ่ะ
อ่ะถือไป
ป้าครับมันคล้ายๆเคบับอะ
คล้ายๆไหม
พวกเคบับอะ
คล้ายๆไหมครับ
เฮ้ยเหมือนอะไรใน KFC เลยที่มันม้วนๆอะ
นะครับม้วนนี่ไงไม่ต้องไปซื้อของอย่างนั้นทานเราทานอย่างนี้
แต่วัตถุดิบเยอะแพงกว่า
ฮะ ถูกต้องอ่ะจะห่อไงใครจะห่อไง
ม้วนเลย
เดี๋ยวสอนให้ก่อนนะ ปิดตรงนี้ก่อนปึ๊บปึ๊บ
โหยอย่างกับซองจดหมายอะ
โอเค เดี๋ยวนะคะเอามือเหนียวไอ้หลีไป มัน
เดี๋ยวพุงฉัน
โอเคนะคะมันจะได้ถือทานได้ใช่ไหมคะ
สองสามอัน
เขาเคยชวน
ทำ ไม่รู้ว่ามี่ไม่ได้บอก
มันเป็นไข่กวนแล้วก็ห่อด้วยแป้ง
ไข่คน
มันเป็นไข่คนห่อด้วยแป้ง วิธีทำ
ป้ามี่เป็นคนทำเคล็ดลับขึ้นมาแล้วทีนี้ป้ามี่ก็สอนทีนี้หนูก็ลองทำตามแล้วป้ามี่ก็ทำหมดเลย มีไข่แล้วก็ใส่ผัก
เคล็ดลับ ตอนแรกต้องทำไข่คนก่อนแล้วก็
แล้วก็ใส่พวกผักแล้ว
ค่อยห่อแป้งอะไรพวกนี้
ก็มีข้าวเมล็ด พอเอาไปหุงแล้วมันก็จะแตกตัวแล้วเขาก็เอามาใส่กับไข่ค่ะ
ส่วนเคล็ดลับของการห่อแป้งอะครับก็ต้อง พันให้มันแน่นๆเพราะว่าถ้าพันไม่แน่นอะเวลาใช้มีดสับแล้วไส้มันจะทะลักออกมา แล้วก็เวลาม้วนแรปผ้าเนี่ยมันต้องยัดเข้าไปให้มันตึงๆ เพื่อที่แบบเวลาหั่นจะได้สวยงาม แต่เคล็ดลับในสูตรการทำเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าอยากใส่อะไรก็ใส่ให้มัน อร่อยส่วนที่ป้ามี่เขาสอนเนี่ยเขาจะเน้นเกี่ยวกับเป็นอาหารสุขภาพมากกว่า
พอหลวงพี่บอกว่ามาให้สอนน้องๆ18 คนเนี่ยนะคะก็กลุ้มใจนิดนึงแล้วแต่ว่าก็เลือกอะไรที่มีประโยชน์กับเด็กอย่างเช่นเด็กก็ยังต้องทานนมเพราะมีแคลเซียมหรือว่าทานไข่ทำอะไรอยู่เพราะว่าเขาเองก็ค่อนข้างจะ active แล้วก็วิ่งทั้งวันเพราะฉะนั้นก็ต้องให้มีอะไรที่มีพลังงานถ้าอาหารคนมีอายุแล้วเราก็จะทำอีกแบบนึงนะคะและเด็กเนี่ยถ้าเข้มงวดมากก็อาจจะไม่ทานเลยให้ทานเนี่ยดีกว่าไม่ทานเพราะฉะนั้นก็เลยเลือกอาหารที่เป็นไข่คนอะไรที่ง่ายๆที่เขาคิดว่า มันเป็นของที่เขาชินอยู่แล้วนะคะ แต่เราก็ใส่อะไรลงไปให้มากหน่อย เพื่อเขาจะได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน โดยเฉพาะอาหารที่เขาเรียกว่า superfood คือเมล็ดอะไรต่างๆ ที่เด็กอาจจะยังไม่รู้จักก็ค่อยๆแนะนำเข้าไปเรื่อยๆ อีกหน่อยเขาจะได้เหมือนกับสงสัยแล้วไปร้านไหนก็จะถามนู่นถามนี่ซึ่งเป็นอะไรที่ดีสำหรับเด็ก อาหารที่พี่ทำวันนี้จริงๆแล้วเขาเรียกว่า functional food functional food ก็คืออาหารที่ถ้าเราเป็นแพ้อะไรอย่างเงี้ยก็ดึงตัวนั้นออกมาอย่างกลูเตนก็จะดึงโปรตีนของกลูเตนออกมาโปรตีนของแป้งสาลีออกมา แล้วเราก็ต้องใส่อะไรเข้าไปแทนเพื่อให้ อาหารตัวนั้นไม่ขาดสารอาหารนะคะ วันนี้ก็ดีใจมากที่น้องๆสนใจ อาจจะมี วัตถุดิบบางตัวที่เขาอาจจะไม่แน่ใจหรือไม่ชินหรืออยากจะลองหรือเปล่า แต่คิดว่าตรงเนี้ย เป็นอะไรที่อย่างน้อยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะเพราะเราจะไม่มีน้ำตาลให้เขาเห็นเขาก็จะถามว่าทำไมไม่มีน้ำตาลเราก็จะ มีอะไรที่เราอธิบายได้ แล้วก็อยากจะขอฝากอีกด้วยว่าบางครั้งเนี่ยเรามีความตั้งใจดี อยากจะถวายอาหารพระสงฆ์ให้ท่านได้ฉันอร่อย แต่ในบางครั้งเนี่ยทุกคนก็คิดแบบนี้พอคิดอย่างนี้ปุ๊บก็เอาของที่ค่อนข้างจะมันหน่อย แล้วเราอาจจะไม่มีเวลาที่จะไป ทำเองใช่ไหมคะก็จะซื้อมาก็จะมีน้ำมันซึ่งอาจจะไม่ดีต่อร่างกายท่านและท่านก็ไม่สามารถจะมาออกกำลังกายไปวิ่งไปอะไรอย่างเราใช่ไหมคะก็อยากจะให้คิดนิดนึงเวลาถวายอาหารท่านโดยเฉพาะอาหารเช้า ก็อยากจะถวายเป็นซุปหรืออะไรซึ่งเบาๆนะคะเพราะเดี๋ยว ช่วงเพลท่านก็ต้องฉันอีกแล้วนะคะไม่อยากจะให้ท่านต้องฉันอะไรที่ไม่มีประโยชน์เพราะตอนนี้ท่านก็เริ่มปลูกผักปลูกอะไรเองแล้วที่นี่นะคะจริงๆแล้วมาซื้อผักที่นี่ก็ได้แล้วก็เอาไปทำให้ท่านฉันนะคะขอฝากตรงนี้ด้วยนิดนึงค่ะ
ทำไมลูกเยอะจัง ลูกเยอะจังเลยเอาลูกๆครับมาเลยมาหน้าต้นโพนี่มาเลยมาหน้าต้นโพมา วันนี้มีกิจกรรมก่อนเลยมามีแพนด้าเดินเร็วๆหน่อยมีแพนด้ามาเอาหยุดหยุด ขวา อัน นั่ง นั่งช้าลุก ใครนั่งช้าที่สุดเนี่ยจะมีการทำโทษให้ไปเก็บขี้วัว นั่ง ยังช้าอยู่เลยหลายคนยังนั่งไม่ทันเพื่อนทำให้เพื่อนต้องนั่งยืนใหม่ลุก ต้องให้เร็วที่สุด นั่งลงไปอย่างนี้นะ เอาใหม่นะฟังดีนะ ฟังดีนะ มีปัญหาอยู่หนึ่งคนออกมาข้างนอกเลยออกมาเลยมีปัญหา หนึ่งคน ยึดพื้นเตรียม ยึดพื้นเตรียม ยึดพื้นทำอย่างนี้ยึดพื้นทำอย่างนี้ยึดพื้นเตรียม เอาลงไปยึดพื้นลงไป ทำหนูทำยึดพื้นเตรียมลูกชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะ ดูบับเบิ้ลเป็นการสาธิตการทำโทษ ถ้าต่อไปนี้ โยมพ่อเอสพ่อภูบอกว่ายึดพื้นเตรียมให้ทำท่าอย่างนี้นี่ตบมือเพื่อนหน่อยเพื่อนเป็นตัวอย่างเป็นผู้ช่วยครูตบมือหน่อย100 ครั้ง 100 ครั้ง ฮะ100 ครั้งอ้าว2 ครั้ง ต้องทวนคำสั่งด้วยเวลา เราเป็นนักเรียนเตรียมขณะนี้ทุกคนเป็นนักเรียนเตรียมทำท่าสวยๆขึ้นมา เราเป็นนักเรียนเตรียมนักเรียนเตรียมสามเณร กับนักเรียนเตรียมแม่ชีน้อย2 ครั้ง พอ2 ครั้งทำอย่างนี้นะครับ เริ่มเราก็บอก 1 2เริ่มนะ2 ครั้ง เริ่ม โอ้โหเก่งมาก แม่แข็งแรงมากอ้าวตบมือหน่อย น้องๆเยาวชนเตรียมเป็นสามเณรรากแก้วเนี่ยรากแก้วก็ถือว่าเป็นหลักของชีวิตเพราะฉะนั้นวินัยกับรากแก้วเนี่ยมันคล้ายกันอ่ะ แล้ววินัยไม่ได้ใช้เฉพาะการบวชอ่ะวินัยมันเป็นสิ่งที่ติดตัวเขาไปตลอดชีวิตสำหรับคนที่ต้องการเป็นหลัก ของสังคมแล้วเราถือว่าคนที่คัดมาบวชในคราวนี้เป็นคนมีบุญนะเป็นคนที่จะต้องเป็นหลักของสังคมในอนาคต อย่างน้อยๆคือเขาต้องเป็นหลักให้คนดูอยู่ทางบ้านเนี่ยเห็นตัวอย่างที่ดีเพราะฉะนั้นการที่เขาจะถือครองผ้าเหลืองซึ่งถือว่าเป็น สิ่งที่ประเสริฐ ที่สุดละ นะก่อนหน้านั้นต้องมีการฝึกวินัยวินัยเพื่ออะไรเพื่อการครองตัวให้เกิดความศรัทธา ในสามเณรรากแก้วที่อาจจะเกิดขึ้น วินัยเนี่ยมันจับทุกสิ่งอะนะถ้าเขาออกมาจากสามเณรแล้วถ้าเขามีวินัยก็ไม่เกิดประโยชน์แต่วินัยเนี่ยจะทำให้เขาเรียนดีขึ้น วินัยทำให้เขาบวชได้นิ่งขึ้น วินัยสามารถฝึกให้เขาเข้าระเบียบขึ้นว่าเวลาปรากฏตัวในสังคมในที่ต่างๆการฝึกวินัยเช่นวันนี้จะมีการฝึกแถวฟันฝึกนั่งฝึกการจัดรูปแถวฝึกเดิน เวลาเขาออกไปในสังคมไปดูงานต่างๆตามที่ต่างๆการจัดระบบรูปแบบต่างๆก็ไม่ต้องพูดกันเยอะ บอกให้จัดรูปแถวตอนก็จัดได้เลยเดินเข้าประตูได้เลย จัดหน้ากระดานก็นั่งได้เลย บอกให้ขยับซ้ายก็ขยับได้เลยไม่ใช่บอกให้3คนแรกขยับซ้ายคนข้างหลังก็ยังเดินไปทางอื่นอยู่ก็จะกลายเป็นภาพวุ่นวายความไม่ศรัทธาของเราก็จะเกิดขึ้นคืออย่างน้อย เราเป็นคนที่ถือครองผ้าเหลืองไม่ว่าจะเป็นเณรหรือว่าในรูปแบบต่างๆไม่ว่าเป็นชีก็ตามแต่เป็นคนที่คนต้องกราบไหว้ต้องมีความมีวินัยทำให้ดูน่าเกรงขามดูน่าศรัทธาเป็นที่เคารพเชื่อถือต้องดูเด่นแล้วเมื่อจะดูเด่นได้ก็ต้องฝึกก่อนวันนี้ยังมีโอกาสฝึกอยู่เพราะโยมพ่อเพราะว่าคุณพ่อยัง มีความตั้งใจที่จะฝึกอยู่ยังมีโอกาสฝึกอยู่แต่ถ้าเกิดว่า เขาถือครองผ้าเหลืองแล้วโยมคุณพ่อก็ฝึกเขาไม่ได้แล้วแหละนะครับแต่ว่าคุณพ่อก็จะศรัทธาในคนที่เขาเอาวินัยที่คุณพ่อฝึกเนี่ยมันไปให้เกิดประโยชน์อย่ากราบไหว้ของเขาด้วยความจริงใจเพราะเราไม่ได้กราบไหว้ที่อายุ เรากราบไหว้ ด้วยระเบียบวินัยที่เขาถือครองอยู่นะครับเพราะฉะนั้นวินัยถือว่าสำคัญต้องฝึกก่อน แล้วไม่ใช่จะฝึกเฉพาะเยาวชนที่ชุดนี้นะฮะทุกคนที่อยู่ทางบ้านเนี่ย ถ้ามีโอกาสก็ฝึกวินัยตัวเองไม่จะเป็นวินัยในการตื่นนอนวินัยในการเรียนหนังสือวินัยในการอ่านหนังสือวินัยในการที่จะนะครับช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่เมื่อมีวินัยสมาธิก็จะยาวขึ้น เมื่อมีวินัยเมื่อสมาธิยาวขึ้นทุกอย่างก็จะดีขึ้นเราก็จะดำรงตนในสังคมได้ดีขึ้นด้วยครับ
รากแก้วศาสนทายาท